สวัสดีครับ มาวันนี้เรา พามาดูไอ้บ้านผักครับ มาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ เราใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลือแค่ไอ้ เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ นี่ครับ ส่วนไฟนี่ก็ติดเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ไฟด้าน ด้านหน้านี่มีสอง มีสองตัวครับ รองเท้ากับรองเท้า โดนน้ำเดินก็เสียงดังนะครับ นี่ด้านหลังครับ แต่เราจะทำประตูออกด้านหลังนี่ตอนเช้าจะล่มเลยนี่ จะบ่มีแดดแดดจะบ่ถึงเลยช่วงนี้ครับ ทั้งแนวเลยนี่ มันมีต้น ต้นไม้ด้วยครับนี่ต้นไม้สองต้นมีเป็นต้นไม้ไอ้พะยูงครับ ต้นไม้พะยูงแล้วก็ แล้วก็บ้านเราด้วยด้านหน้านี่ นี่ครับบ่ต้องแดดคืออยู่บ้านในหลังแดงครับบ้านหลังแดงคือแดดมาข้างหน้าเวลาเราทำกับข้าวล้างถ้วยล้างจาน อันนี้จะ ลำบากนิดนึง ถ้าเขาย้ายขึ้นมานี่สบายเลยนี่ครับ มันจะล่มตลอด ป่ะเดี๋ยว พาครับไป ดูข้างในบ่ฮู้ว่ามันจะมองเห็นหรือเปล่านะ นั่นมันจะมืดๆอยู่ นี่ครับ ไอ้ตรงพื้นนี่ก็น่าจะ ปูกระเบื้องอีกนะผมว่าคิดว่านะ นี่ครับ อยู่ไอ อันนี้บ่ค่อยร้อนนะครับนะเย็น เย็นด้วยเพราะมันมี มีต้นไม้ อันนี้จะเป็นหน้าต่าง มาทางไอ้ แนวถนนครับ นี่อันนี้จะเป็นต้นไม้ ต้นพะยุงนะครับนะนี่ก็จะเป็นแนวถนนนี่ครับ นี่จะเป็นด้านข้างอันนี้ก็เขา จะมานั่งเล่นตรงนี้เลยครับ อันนี้ ฝาผนังนี่ ข้างนอกกับ ใส่นะครับแล้วก็ข้างในก็ใส่บ่ฮู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ ในภาษา เอช่างเขาเรียกแต่ผมเรียกไอ้ผนังผนัง ส่วนปลั๊กไฟก็ไอ้เดินเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย ใส่เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่มัน ติดตั้งอย่างเดียว ข้างบนก็น่าจะไอ้ ปล่อยแน่นี่เลยครับเพราะมันเป็น แผ่นสังกะสีที่มันเอ กันฉนวนความร้อนนะครับ แล้วก็เหลือ นี่เลยครับใส่บานประตู นี่หน้าต่างจะมีอยู่สามบานนะครับหนึ่ง สองนี่สองตัวนี้ครับ แล้วก็มีด้านด้านหลังด้วย สามสามบานครับ ปลั๊กไฟก็จะมีอยู่หนึ่งสองสามสามเหมือนกันครับ อันนี้หนึ่งแล้วก็ ตัวนั้น สอง แล้วก็มุมนั่นครับ สาม มีสามมีสามปลั๊ก ยังเหลือติดไอ้อันนี้ครับอ่างล้างหน้า ไปเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้นะครับนะ ห้องน้ำก็จะ อันนี้น่าจะเป็นในอย่างกระจกครับ ติดตั้งกระจกห้องน้ำก็จะ แคบๆนิดนึงนะครับก็ถือว่า ก็ใช้ได้ครับ เหลือติดตั้งแค่ชักโครกชักโครกช่างบอกว่าแป๊บเดียว ติดตั้งชักโครกบ่ได้ยากเลยครับ นี่ครับห้องน้ำ นี่ก็เหลือแต่เขาเรียกอะไร เอ พวกฉาบ ฉาบตรงที่ร้อยร้อยต่อร้อยอันนี้นะครับ บ่ฮู้ว่าผมเรียกถูกหรือบ่นะ วันเอวันนี้เขาก็จะฉาบ ฉาบพวกรอยต่อ ฉาบแล้วก็เอาไอ้กระดาษทรายมาถูถูถูนะครับ เพื่อปิดรอยต่อแล้วก็ทาสีแค่นี้เลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อย อันที่เหลือๆก็คือฉาบรอยต่อแล้วก็ คัดคัดแล้วก็ทาสีทาสีแล้วก็เข้าบานประตู เข้าบานประตูแล้วก็ ไฟก็เดินเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ห้องน้ำแค่นี้แหละครับห้องน้ำก็ ติดชักติดตั้งชักโครกแล้วก็น่าจะจบแหละ น่าจะบ่มีหยังแหละก็ถือว่าเสร็จ ทาสีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ถือว่า กว้างอยู่นะครับนะแต่ว่าผมนอนผมจะมานอน นอนด้านนี้ครับ นอนฝั่งนี้ บ่อยากนอนใกล้ห้องน้ำนะครับนี่เอานอนฝั่งนี้ ติดกับไอ้ผนัง ส่วนด้านนี้เขาก็จะเป็นที่ นั่งที่อันนั้นอยู่มุมนี้ อยู่มุมนี้นั่งทำงาน นั่ง ตัดคงตัดคลิปก็จะอยู่มุมนี้แหละครับ ส่วนด้านด้านนี้ก็น่าจะเก็บ เสื้อผงเสื้อผ้า จะซื้อตู้เสื้อผ้าจากใบหนึ่ง ส่วนมาด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้ครับ คือเขาก็จะนอนอยู่มุมนู้นนะครับ บ่อยาก ถ้ามานอนอยู่ในนี่ก็มันใกล้ห้องน้ำเกินไป ถ้าปล่อยมุมนั้นเป็นมุมนั่งครับ เดี๋ยวมาดูด้านนอก เย็นมาก เดี๋ยวรอเซตนี่เขาก็ย้ายของขึ้นมาเลยครับนี่ ย้ายของขึ้นมาอยู่ข้างบนนะ สบายและเย็นแล้วทีนี้ แต่ว่า ชักโครกอยู่ตรงนี้ ไอ้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้แต่ว่า น่าจะได้ขุดท่อลงไปบนหรืออะไรครับเพราะว่าพื้นที่มัน ตรงนี้มันสูงมันสูงกว่าฮอดไอ้ ตัวบ้านนะครับ เวลาเรากดน้ำกดหยัง บ่ฮู้ว่า มันสิไหลลงได้ดีบ่ ผมก็บ่ฮู้นะยังไม่ได้ถามไอ้ช่างดู แต่เขาคงจะมีวิธีแหละครับ ผมก็แค่สงสัยแล้วก็ แค่คิดเองนะครับ นี่ส่วนนี้ก็เป็น เป็นบ้านไอ้เก็บของเป็นบ้านเก็บของบ้านเอาผ้าเอาหยังมาตากก็อยู่จะอยู่บ้านนี่ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตบ้านนี้ดูให้ดูครับ อันนี้ก็เหลือแค่ใส่ ใส่ประตูเหมือนกันครับใส่บานประตู ใส่เอ็มไม่ใช่บานใส่ประตู ส่วนข้างบนก็ไอ้ปิดช่องเรียบร้อยนะครับนะกันแมลง นี่ด้านนอกก็ยิงฝาเรียบร้อยเลย อันนี้จะจะสูงจากไอ้ ไอ้ดินหน่อยนะครับสูงจากหน้าดินขึ้นมาก็ โอ้ ผมสำหรับคนเตี้ยก็เกือบกลางขานะครับ มาเดี๋ยวเข้ามาชมด้านในครับ อันนี้จะมีบาน จะมีหน้าต่างอยู่สองบานครับด้านหลัง นี่ก็ด้านหน้า นี่ครับ ใส่อันนี้เรียบร้อยเลย อันนี้โล่งเลยนะครับนะ นี่ใส่ ด้านในเรียบร้อยปิดเรียบร้อย มีปลั๊กไฟอยู่หนึ่ง สองมีสองแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น ไอ้ ก๊อกน้ำนะครับนะ เป็นก๊อกน้ำบนหรือน่าจะเป็นไอ้ที่ อย่างล้างมือนะครับเป็นอ่างล้างหน้าล้างอย่างติดไว้ไว้ เวลานั้นล้างไม้ล้างมือนะ แล้วก็มีปลั๊กไฟ ตรงนี้มันโล่งเพราะว่ามันมันบ่มีห้องน้ำนะครับ ดูโล่งเลยแหละ แต่ว่าห้องนี้จะเป็นห้องที่ ที่ร้อนมากเลยนะครับกลางวันนะ เพราะว่าคล้ายๆทำเป็นเหมือนห้องอบ ห้องอบเวลาไอ้เฮาซักผ้ามา ซักผ้ามาก็มาแขวนแขวนตรงนี้เพื่อตากผ้าก็ต้องการแบบความร้อนก็เลยต้อง เอ้ยใส่อันนี้ บูเขาเขาเรียกอย่างที่เป็นแผ่นใสๆนี่มันจะสามารถ แสงแดดส่องเข้ามาได้ครับแต่มันจะกันฝน แต่มันแดดที่ส่องเข้ามาแล้วก็ความร้อนก็จะร้อนแบบร้อนเต็มที่ครับ นี่ครับ นี่เสร็จเรียบร้อยเหลือแต่ใส่ประตู อันนี้ใส่ประตูแล้วก็ไอ้ ไอ้อย่างไอ้ ฉาบตรงที่รอยต่อแบบนี้แหละครับ บูเขาเรียกฉาบผมผมก็พูดไปเรื่อยนะ ฉาบตรงรอยต่อแล้วก็คัดคัดแล้วก็ทาสีด้านนอกด้านใน ก็จบแหละอันนี้ครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเทคอนกรีต ตรงด้านหน้านี่ครับเอ้ย ด้านหลังนี่จะเทคอนกรีตออกมา นี่มานี่มานี่ เท เพราะว่าจะได้เป็นครัวเลยครับอยู่นี่เก็บของซักพงซักผ้าหรือว่าไอ้ ทำกับพงกับข้าวก็จะอยู่หลังบ้านนี่แหละครับเพราะว่าพอดีเลย ตรงนี้บ่ค่อยมีแดดถ้าแดดมา ตอนเย็นนะครับแดดมาทางนู้นก็จะเอมาติดต้นไม้นี่เห็นบ่ครับต้นมะขามนี่เป็นแนวเลยนี่ครับ แดดมาปุ๊บก็จะร่ม พอตอนเช้าตอนเช้าตื่นมา แดดออกมาจากฝั่งนู้นก็มาพอดีมันมีต้นไม้นี่ครับต้นพะยุงนี่แล้วก็มาโดนเออทางหน้าบ้านด้วยก็ ร่มอีกตรงนี้ตรงนี้จะร่มประจำ นี่ก็ถือว่าเหมาะเลยครับ